วันนี้นะคะพาไปดูกลุ่มแม่บ้านที่ว่างงานนะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะเขาก็ได้รวมตัวกันนะคะทำรองเท้าถักขายค่ะส่งขายต่างประเทศนะคะสร้างรายได้ได้ดีเลยค่ะคนหนึ่งเนี่ยสร้างรายได้ได้ถึงหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ กลุ่มสตรีชาวจังหวัดสตูลนะคะที่ว่างงานประมาณ ยี่สิบ คนก็ได้รวมตัวกันทำรองเท้าเชือกถักโดยมีวิทยากรที่ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสตูลคอยสอนแล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์นะคะโดยเฉพาะด้ายไหมพรมแล้วก็เชือกร่มค่ะทำเป็นรูปดอกไม้บ้างแล้วก็ถักเป็นลวดลายต่างๆนะคะหลากหลายสีสันเลยค่ะมีทั้งของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่นะคะรวมทั้งรองเท้าส้นสูงด้วยค่ะ ซึ่งรองเท้าถักนี้นะคะได้รับการตอบรับจากต่างประเทศมีออเดอร์สั่งจองเข้ามาเป็นจำนวนมากหลายๆคู่เนี่ยส่งขายไปแล้วนะคะก็กลายเป็นว่าสามารถสร้างรายได้ได้แบบยั่งยืนให้กับกลุ่มสตรีว่างงานเหล่านี้ค่ะกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อคนต่อเดือนเลยค่ะคุณผู้ชมรองเท้าถักนะคะก็จะแบ่งเป็นรองเท้าแตะรองเท้าเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่ด้วยค่ะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรองเท้ามีส้นนะคะก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยห้าร้อยบาทค่ะเพราะว่าเป็นงานทำมือโดยมีลูกค้านะคะทั้งในจังหวัดสตูลต่างจังหวัดและก็ต่างประเทศรวมทั้งกลุ่มลูกค้าออนไลน์ด้วยค่ะสำหรับใครสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามไปได้เลยที่เพจ Facebook สำนักงาน พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสตูลได้เลยค่ะ